โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมอยู่กับผมดรีมคุงนะครับผมแล้ววันนี้ผมมาเล่น Minecraft ซีรีส์เปิดลัคกี้บล็อกกันเหมือนเดิมนะครับผมวันนี้นะครับผมรับบทบาทเป็นเฟอร์มิโนนักเตะกองหน้าแห่งลิเวอร์พูลนั่นเองนะครับผมนะก็วันนี้นะครับผมอยู่ในสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดหรือสนามแมนยูไนเต็ดนั่นเองนะครับนะวันนี้ผมจะมาสู้กับพอป็อกบานั่นเองนะครับผมก็คือเอานักเตะที่โดดเด่นแต่ละทีมมาเจอกันเลยนั่นคือเฟอร์มิโนและปอป็อกบานั่นเองนะครับนะก็คลิปนี้ผมถ่ายวันเดียวกับที่ศึกแดงเดือดเลยนะวันนี้ผมถ่ายวันที่ 20 ตอนนี้เวลาประมาณบ่าย 2นะครับผมก็ผมจะรีบตัดคลิปแล้วก็ลงประมาณช่วงเย็นๆเนี่ยแหละครับนะไม่ก็1 ทุ่ม 2 ทุ่มนะครับแล้วก็เรามาสนุกกันต่อกับ4 ทุ่มครึ่งนี้นะครับผมก็เป็นศึกแดงเดือดนะครับก็ระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับลิเวอร์พูลนั่นเองคือขอบอกก่อนนะครับว่า คลิปนี้ไม่มีการดราม่าหรือไม่มีการ ทำอะไรร้ายแรงใส่ทีมแมนยูไนเต็ดและลิเวอร์พูลใดๆทั้งสิ้นนะครับคลิปนี้เป็นแค่ความบันเทิงนะครับในเกมใครจะชนะก็ขอให้เป็นไปตามนั้นส่วนถ้าเกิด ในบอลจริงๆใครจะชนะก็อยู่ที่ การเวลาของฟุตบอลตอนนั้นนะครับตอนนี้ผมไม่รู้นะครับใครจะมาดูย้อนหลังก็สามารถรู้ก็คงจะรู้แล้วว่าใครจะชนะใครจะแพ้แต่ตอนนี้ที่ผมถ่ายอยู่ผมยังไม่รู้นะครับว่าใครจะชนะใครจะแพ้ซึ่งในเกมก็เป็นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมขอเกริ่นไว้ก่อนนะ กลัวแบบว่าโดนดราม่าอะไรอย่างนี้นะครับนะก็เกริ่นไว้ก่อนแล้วกันว่า Minecraft ก็แค่ Minecraft นะครับไม่มีการ ถมไกลใครอะไรอะไรสิ้นนะครับนะก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับผมเราได้ลัคกี้บ็อกโปรแกรมมา50 อันนะครับส่วนเนื้อหมูมา25 อันก็ท่านผู้ชมก็เคยคงอาจจะคุ้นๆกับ การที่ผมทำเอาลัคกี้บ็อกกับฟุตบอลมา แบบว่ามา collab กันแล้วนั่นก็คือผมเคยเอาลัคกี้บ็อกลิเวอร์พูลแล้วก็ลัคกี้บ็อกแมนยูมาดวลกันว่าใครจะชนะก็ไม่บอกแล้วกันว่าใครจะชนะใครจะแพ้คือผมรู้แล้วตอนนั้นก็คือเอางี้ ใครอยากดูรอดูคลิปนี้ให้จบเดี๋ยวพี่จะ insert ขึ้นให้แล้วกันนะเดี๋ยวจะให้ดูกันแบบยาวๆกันไปเลยนะครับผมแล้วผมก็เคยเปิดลัคกี้บ็อกสู้กับโรนัลโดเปิดลัคกี้บ็อกสู้กับโมเมดซาร่านะครับแล้วก็ใครอยากให้ผมเปิดลัคกี้บ็อกสู้กับใครก็คอมเมนต์กันได้นะครับหรือว่าใครอยากให้ผมแบบมาดวลกับใครแบบนี้ก็ คอมเมนต์กันได้นะครับแบบในแบบยังไงในแบบว่าในโหมดทีมอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะหรือจะให้ผมเป็นดรีมคุงอะไรอย่างงี้หรือจะให้ผมรับบทเป็นใครสู้กับใครอะไรอย่างงี้ทีมเดียวกันเองก็ได้นะ นี่ครับพอป็อกบาผมนี่นะครับก็ ถามว่าผมเชียร์ทีมอะไรก็ต้องรู้อยู่แล้วครับว่าผมเชียร์ทีมอะไรก็คือลิเวอร์พูลนั่นเองนะครับนะก็ ผมหวังว่าสกอร์เนี่ย จะ อันนี้ผมพูดแบบฝ่ายกลางนะไม่ได้พูดแบบเข้าข้างลิเวอร์พูลนะผมคิดว่าออกมาเสมอนะเพราะว่า ศึกแดงเดือดมันเป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีเว้ยท่านผู้ชม แล้วคือแบบ ผมก็ยัง ยังขนาดผมเป็นแฟนลิเวอร์พูลผมยังแบบ ยังแบบเก่งๆอยู่เลยนะว่าแบบคือแบบแมนยูต้องมีไม้ตายออกมาแน่นอนนะเพราะว่าถึงแมนยูไนเต็ดจะแบบว่าฟอร์มไม่ค่อยดีในช่วงนี้นะครับจะได้ที่อาจจะอยู่อันดับที่13ลิเวอร์พูลอาจจะอยู่อันดับที่1แต่ไม่แน่นะครับศึกแดงเดือดมันคือศึกแห่งศักดิ์ศรีไงท่านผู้ชมคือแบบ ยังแบบเคืองๆอยู่นะแบบยังกลัวๆอยู่นะเพราะว่าแมนยูไนเต็ดคงไม่ยอมง่ายๆและนี่ยิ่งมาแข่งในสนามแมนยูเนี่ยคือแบบเจ้าบ้านน่าจะเปิดได้เต็มที่เลยนะ อันนี้ก็ต้องรอดูกันอีกทีนะครับท่านผู้ชมครับก็ติดตามกันยาวๆไปนะครับโอ้ยผมได้อะไรมาเนี่ยถุงประทานฮอต <laughs> ไฟฟ็อกมาครับผมโอ้ยมีของดีๆทั้งนั้นเลยว่ะท่านผู้ชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพี่ดรีมกันด้วยนะครับก็เดี๋ยวจะมาลงคลิปบ่อยๆนะครับนะก็อาจจะไม่ค่อยได้ลงบ้างนะครับก็ มีธุระนิดนึงอะไรอย่างนี้นะครับมีปัจจัยหลายๆอย่างต้องทำนะครับนะ ก็ คือเรามาพูดของเรื่องวันนี้กันดีกว่านะคือแบบผมยังเก่งๆอยู่นะเรื่องแบบ แม่มันจะสกอร์มาเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับนะ อันนี้เป็นยาอะไรกินเข้าไปแล้วไม่รู้นะครับกินเข้าไปก่อนนะครับนะ <laughs> โอ้ อะไรเนี่ย เอ้าได้อะไรมาวะได้หมวกนี่เหรออ๋อโอเคท่านผู้ชมก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะผมว่าท่านผู้ชมเชียร์ทีมไหนก็คอมเมนต์กันได้นะครับไม่จำเป็นต้องลิเวอร์พูลและแมนยูนะครับอาจจะเป็นเชลซีอาร์เซนอล หรือจะลีกอื่นก็เช่นบาร์เซโลนาเรอัลมาดริดแอตเลติโกมาดริด อะไรอีกอะ ลีกอื่นก็เป็นบาเยิร์นมิวนิก โบรุสเซียดอร์ทมุนด์อะไรอย่างนี้หรืออะไรอีกอะยกตัวอย่างเยอะแยะนาวีไลซิกอะไรอีกอะเยอะแยะไปหมดเลยครับก็คอมเมนต์กันได้นะครับหรือจะทีมไทยก็ได้นะเมืองทองยูไนเต็ดบุรีรัมย์อะไรอย่างนี้นะครับแบงคอกโอ้ หรือจะเชียร์เป็นทีมชาติก็ได้นะทีมชาติบราซิลทีมชาติไทยอะไรอย่างนี้คอมเมนต์กันได้นะครับท่านผู้ชมนะวันนี้ก็ยาวๆไปเฮ้ย เชื่อเลยเนี่ยโอ้โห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 โอ้โอ้จงหายไป สนามแมนยูไนเต็ดกูไม่นะโอ้โห my god แม่ แดงเดือดดีกันนะเดือดจริงๆ <laughs> โอเคเปิดไปยาวๆเฮ้ยอะไรกล่องครับเอามาทำไมนี่ เปิดไปรัวๆครับผมเปิดไปรัวๆรัวๆนะครับถ้าเกิดในเกมเนี่ยใครจะแพ้เนี่ยก็ไม่ต้องดราม่าอะไรกันเพราะมันเป็นแค่เกมนะท่านผู้ชม นะครับนะว่าศึกแห่งศักดิ์ศรีอยู่แล้วนะครับนะผมว่าป็อกบาเนี่ย ก็โหดนะไม่ใช่ไม่โหดนะโมเมดซาร่าผมยังแพ้เลยนะ โอมจงหายไปเฮ้ยเป็นไงล่ะครับเด็กๆน้องๆหนูๆทุกคนมันหายไปจริงด้วยนะครับ โอ้ย โอ้ เดี๋ยวเมื่อกี้กูได้ของดีแต่ไอ้เพชรมึงลงมาทำไมเนี่ยกูไม่ต้องการมึงแล้วเพชรเอ้ย โอเคเอามามีของเท่าไหร่ใส่มาให้หมดว่ามา ว่าตามว่ามันเลย มีอะไรอีกมีอะไรอีกไหม ปะโถเอ้ยไม่ คลิปนี้นะครับอาจจะเป็นคลิปก่อนหรือหลังที่ผมจะ live stream เกม Minecraft เอาชีวิตรอดนะครับก็อย่าลืมไปติดตาม Minecraft เอาชีวิตรอดผมได้นะครับผมจะ live stream เนี่ยครับนะก็วันไหนไม่รู้ก็อย่ารอดูอีกทีเผลอๆอาจจะลงหลัง อาจจะได้ดูก่อนอาจจะได้ดูก่อนคลิปนี้ก็ได้นะครับอาจจะได้ดูไลฟ์ก่อนคลิปนี้ก็ได้นะครับหรืออาจจะได้ดูหลังก็รอติดตามอีกทีเนาะ โหมันทำก่อแตกเลยเหรอเฮ้ย โอ้โหหัวใจแบบปื้ดอย่างนี้ผมว่าผมชนะป๊อกบาร์แน่นอนเลยว่ะท่านผู้ชมครับเอ้าเผลอๆนี่เปิดลัคกี้บล็อกหมดแล้วเหรอเนี่ยมันไวอะไรเยี่ยงนี้ปฏิโทโทถังอะไรนะเฮ้ยเต็มแบบ
เฮ้ยเฮ้ย
เต็มบูธมากนะครับตอนนี้ ก็จะมาดูกันว่าผมกับปอป๊อกบาใครจะชนะนะครับ ก็ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยผมอยู่ในหน้าโอทัฟฟรอสนะครับก็ยังเก่งๆอยู่ว่าผมจะชนะหรือจะแพ้นะก็เอาเป็นว่าขอจัดนี้ก่อนแล้วกัน อันนี้โหดสุดใช่ไหมไม่รู้ว่าผมเรียงตามความพอใจของผมแล้วกันเนาะใครจะทำไมล่ะ นี่ครับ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 พี่โอเคก็ใครชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ไปดูกันเลยไปสวัสดีครับปอบล็อกบลาไม่ได้เจอกันนานนะครับโอ้โหไปนู่นเลยมาสิครับก็มาดีครับ ปอปอกบาอุ้ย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  อืออือ อือ มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับ เดี๋ยวดาบนี้ก็สู้ไม่ได้เหรอเฮ้ยเฮ้ยเลือดไม่ลดเดี๋ยว เฮ้ยลดแล้วพอลดอยู่พอลดอยู่ก็พอลดอยู่ก็พอลดอยู่อ่ะสตาร์ท อือ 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 อือเอาหนีเขาหนีเลยครับท่านผู้ชมเอาวับกลับไปแล้ว ไม่ได้ปอปอกบา อย่าวับกลับไปอย่างนี้สิพี่ใจหายนะ นี่ถ้าไม่ตายอุ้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 ยอ้าวตกหลุมอย่างนี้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 อย่างนี้ อย่างนี้ ตายยากตายเย็นโอ้โหอึด อึด คนอะไรอึดอึด อึดอึดอุ้ยก่อแตกฮึแมวฮึยังไม่อยากตายนี่ไงนี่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 โอ้โหหัวใจนี่พุ่งเป็นหมาเลยโอ้ยเกี่ยวอะไรกับหมาวะเนี่ยเฮ้ยจุ๊บปุ๊บปุ๊บเอ้ย โอ้หัวใจผมยังบูดอะโอ้โห อะไรวะเนี่ยนี่ไงโอ้ยติดเองอีกโถ่เลือดกู โอ้โหติดเองอีกแล้วอย่าเข้าใกล้ข้าอย่างนี้สิ ไม่สบายใจเลยโอ้โหโอ้โอ้โอ้ โอ้ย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 น่ากลัวจังเลย เอาหนีเขาหนีเลยครับท่านผู้ชมเอาวับกลับไปแล้ว ไม่ได้ปอปอกบา อย่าวับกลับไปอย่างนี้สิพี่ใจหายนะ นี่ถ้าไม่ตายอุ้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 ยอ้าวตกหลุมอย่างนี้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 อย่างนี้ อย่างนี้ ตายยากตายเย็นโอ้โหอึด อึด คนอะไรอึดอึด อึดอึดอุ้ยก่อแตกฮึแมวฮึยังไม่อยากตายนี่ไงนี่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 โอ้โหหัวใจนี่พุ่งเป็นหมาเลยโอ้ยเกี่ยวอะไรกับหมาวะเนี่ยเฮ้ยจุ๊บปุ๊บปุ๊บเอ้ย โอ้หัวใจผมยังบูดอะโอ้โห อะไรวะเนี่ยนี่ไงโอ้ยติดเองอีกโถ่เลือดกู โอ้โหติดเองอีกแล้วอย่าเข้าใกล้ข้าอย่างนี้สิ ไม่สบายใจเลยโอ้โหโอ้โอ้โอ้ โอ้ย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 น่ากลัวจังเลย เอาหนีเขาหนีเลยครับท่านผู้ชมเอาวับกลับไปแล้ว ไม่ได้ปอปอกบา อย่าวับกลับไปอย่างนี้สิพี่ใจหายนะ นี่ถ้าไม่ตายอุ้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 ยอ้าวตกหลุมอย่างนี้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 อย่างนี้ อย่างนี้ ตายยากตายเย็นโอ้โหอึด อึด คนอะไรอึดอึด อึดอึดอุ้ยก่อแตกฮึแมวฮึยังไม่อยากตายนี่ไงนี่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 โอ้โหหัวใจนี่พุ่งเป็นหมาเลยโอ้ยเกี่ยวอะไรกับหมาวะเนี่ยเฮ้ยจุ๊บปุ๊บปุ๊บเอ้ย โอ้หัวใจผมยังบูดอะโอ้โห อะไรวะเนี่ยนี่ไงโอ้ยติดเองอีกโถ่เลือดกู โอ้โหติดเองอีกแล้วอย่าเข้าใกล้ข้าอย่างนี้สิ ไม่สบายใจเลยโอ้โหโอ้โอ้โอ้ โอ้ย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 น่ากลัวจังเลย อือ อือ อือยังไง ยังไงปอปอกบา ยังไง ยังไงล่ะยังไงล่ะ ยังไงล่ะยังไงชาร์จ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  ได้ไฟฟ็อกจัดการมันอึ๊บจุ๊บ โยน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  โยนเฮ้ยโคตรอึดเลยอะ มีดาบอะไรอีกไหมเนี่ยเฮ้ยไม่มีแล้วนี่นี่อันนี้อันนี้อันนี้ไงอันนี้ โอ้โหไม่ได้ช่วยอะไรเลยอันนี้อะไรวะเนี่ย โอ้ยตายตายตาย ได้เลย โอ้ยถ้าเกิดผมว่าเสมอว่ะถ้าเกิดเวลาสู้เนี่ยจะครบ5นาทีนี่ครับตอนนี้ก็ผ่านไป3นะครับ ยังไม่จบไม่สิ้นครับนะตอนนี้ โอ้โหผมว่ามีการเสมอครับถ้าเกิดเลือดป๊อกบ้ายังไม่ถึงครึ่งนะครับ โอ้โหผมต้องรีบทำให้เลือดป๊อกบ้าเลยถึงครึ่งให้ได้ อือ อือ อือไม่งั้นจะได้ต่อเวลาพิเศษไงเอ้ย เอ้ยฝนก็ตกปะโถเอ้ย จะถึงครึ่งยังโอ้โหเส้นทางยาวไกลครับ นี่ไง นี่ไงอย่าตามข้ามา อย่าตามข้ามาแล้วก็เอานี่ไปกิน นั่นไงติดจนได้ อันนี้โหสุดแล้วแต่มัน ทำไมมันไม่โหสักทีวะเนี่ย ลดเยอะอยู่ลดได้อยู่ ลดได้อยู่ ลดได้อยู่ ต้องยิงยัดอย่างนี้ใช่ไหมยิงยัดอย่างนี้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  ป้าบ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 บอมไปบอมไปนี่นี่ไอ้บอมโง่เอ้ยเอ้ย เอ้ย จุกรู อาจจะจีเหลืออีก1 นาที1 นาทีเท่านั้นป๊อกบ้า ป๊อกบ้าป๊อกบ้าจะได้ต่อเวลาพิเศษ จะได้ต่อเวลาพิเศษนะไม่สนเหรอไม่สนเหรอ อยากเสมออย่างนี้เหรออยากเสมออย่างนี้เหรอ เอาอยู่นิ่งซะละอยู่นิ่งๆก็อย่างนี้ไง ข้าไม่เป็นหรอกแต่เจ้าเลือดลดนะ โดนเต็มๆเลือดก็ลดอย่างนี้แหละ combo ได้ไหม combo ได้ไหม combo นะ combo นะ combo นะ combo combo ดิ combo ดิ นี่มันเจาะก่อยิ่งตีเลือดใครยิ่งเต็มป๊อกบาเอ้ย จะถึงครึ่งแล้วเหลืออีก9 วิโอ้โห เฮ้ยจะถึงแล้วใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วยังไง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 โอ้โหหมดเวลาจนได้ครับผมกับป๊อกบาเสมอกันครับผมก็เอาเป็นว่า ในเกมเสมอกันครับคงจะไม่มีดราม่าใดๆทั้งสิ้นละเนาะ ส่วน ส่วนถ้า ในเกมในสนามจริงๆนะครับ ก็เราต้องมารอดูอีกทีว่าใครจะชนะนะครับ ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพี่ดรีมกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันครับผม 4 ทุ่มครึ่งนี้เจอกันโอทัฟฟอร์ด
I need to get you out of my head right now, right now.
I need to get you out right now. 1, 2, 3, let's go.